สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาสาธิตการ กำจัดแมงหวี่วิธีที่2นะครับ วิธีแรกผมได้สอนไปในคลิปก่อนนะครับ โดยใช้กระดาษกาวแปะท่อระบายน้ำใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาใช้วิธี ต้องมีอุปกรณ์2อย่างครับ ก็คือแก้วนะครับ แก้วใสก็ดีครับจะได้มองเห็นนะครับ แล้วก็กระดาษแข็งที่ขนาดใหญ่พอที่จะปิดฝาแก้วนี้ได้นะครับ แล้ว ก่อนเราจะนอนนะครับ หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเอาแก้วนี้นะครับ แก้วพลาสติกหรือแก้วอะไรก็ได้นะครับ ที่มีขนาดฝาใหญ่กว่าท่อระบายน้ำกว่าฝาท่อระบายน้ำครับ มาปิด ไว้แบบนี้นะครับ วางลงไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเช้านะครับ ให้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเจอแมงหวี่นะครับ ก็หลังจากเรา เอาฝา เอาแก้วนะครับ ปิด ฝาท่อระบายน้ำไว้นะครับ1คืนนะครับ ผลที่ได้นะครับ แมลงหวี่ก็จะมาติดอยู่ในแก้วนี้นะครับ ก็คือแมงหวี่เขาจะบินขึ้นมานะครับ บินขึ้นมาจากท่อเนี่ยครับ แล้วก็จะ มาอยู่ในแก้วเห็นไหมครับดำๆเนี่ยจุดดำๆนี่คือแมงหวี่นะครับเห็นไหมเดินอยู่เนี่ยครับ นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย วิธีที่เราจะ กำจัดแมงหวี่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้ กระดาษครับ เราใช้กระดาษอย่างนี้นะครับ กระดาษที่มีขนาด ใหญ่หรือพอดีกับฝาแก้วนะครับ สอดไปด้านล่างอย่างนี้นะครับ แง้มนิดนึงนะครับ แล้วก็สอดเข้าไป อยู่ล่างฝาอย่างนี้ เพื่อให้แมงหวี่ไม่สามารถออกมาได้เห็นไหมครับ ดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แมงหวี่จะออกมาไม่ได้ เอ้ยปิดดีๆนะครับ อย่าให้มันออกมาเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆกรอกน้ำลงไปครับ นี่ตอนนี้แมงหวี่บินอยู่เห็นไหมครับ มันเริ่มกลัวละ มันเริ่มแปลกใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เราก็ค่อยๆอย่างนี้ อย่าให้มันออกนะครับ ระวังนะครับ แล้วค่อยๆใส่น้ำเข้าไป เปิดนิดนึงให้มีรูให้น้ำเข้า อย่าให้มันออกเด็ดขาด ใส่น้ำลงไปให้เต็มนะครับ เพื่อให้แมงหวี่ตายนั่นเอง ค่อยๆอย่าให้มันบินออกมาได้นะครับ ตอนนี้เต็มละ เราก็ดูว่าแมงหวี่ตายยัง อ๋อมันก็จะบินขึ้นมาสูงมากเลยครับ ต้องใส่ให้เต็มจริงๆเอาหน้าบินออกมาละ นะครับ บินออกไปได้ตัวหนึ่งละ ก็ นี่ บินออกมาแล้ว <laughs> บินออกมาได้ครับ ก็เสร็จแล้วโอ้โห เราต้องรอสักพักหนึ่งให้แมงหวี่ตาย เขย่าหน่อย ก็ ทำแบบนี้ครับแล้วคือพอแมงหวี่ตายเราก็เอาไปทิ้งนะครับ จะดูว่าตายยัง เทน้ำออก เนี่ยแมงหวี่ก็จะตายไปนะครับทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบนะครับ แมงหวี่ก็จะหมดไปจากห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู ไม่เห็นมีเลยอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยแมงหวี่เห็นไหมครับ แล้วก็ไปให้ปลาครับ นี่ครับ นี่เอาไปให้ปลากินได้นะครับปลานกยูงที่เลี้ยงไว้ ก็ ปลาก็ชอบกินเลยครับแมงหวี่ ดูว่ายังมี ก็คือมันบินออกไป 2-3 ตัว คือตอนเนี้ยห้องน้ำมีแมงหวี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย นะครับ ให้มันกินให้ปลากินนะปลาชอบกินแมงหวี่ครับ อร่อย ก็อย่างนี้เราก็จบคลิป วิธี อีกวิธีหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำวิธีหนึ่งไปแล้วใช่ไหมครับโดยการเอากระดาษกาวแปะ แต่วิธีจริงๆวิธีเนี้ยวิธีที่เอาฝาที่เอาแก้วมาปิดฝาครอบเนี่ย ฝาระบายน้ำเนี่ยผมว่า ดีกว่าได้ผลกว่าด้วยนะถ้าพูดจบตรงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดใช้แก้วปิด ที่ระบายน้ำเนี่ยในห้องน้ำเนี่ยจริงๆได้ผลมากกว่าด้วยแต่เราต้องระวังมันบินออกมานิดนึงแค่นั้นเองอย่างนี้แค่บินไป3ตัวเลยนะครับเราต้องทำซ้ำไปซ้ำมาอยู่สักพักหนึ่งอ่ะแล้วแมงหวี่จะหมดไปจริงๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการกำจัดแมงหวี่ที่ต้นเหตุเลยไม่ใช่ต้นเหตุที่ถูกต้องเพราะว่ามันจะบินออกมา หมด บินออกมาแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็กำจัดไป ทำไปเรื่อยๆแมงหวี่หมดลองดูครับ